สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับนุ่น lady วันนี้จะมาเล่นเกมเล่นไงจับ
มันกัดคออีกตัวหนึ่ง
ซ่อนซ่อนแอบอ่ะอันนั้นซ่อนแอบอ่ะ
ได้ไง
เออซ่อนแอบได้ปะ
แล้วผู้ชายมันชอบคิดว่ามันมัน
ซ่อนแอบได้ปะ
ผสม ผสมพันธุ์กัน
นี่แน่ไม่เคยคิดอะไรเป็นมงคลของเขา
มันเข้ากระติกน้ำไล่แมว
เล่น เล่นนี้ดีกว่าใครจะปัญหา
เออได้ซ่อนได้ซ่อนหาเหรอขอทำแบบนี้ดีเหรอได้ซ่อนหา
ขวัญใจร้าย
ไม่ก็ มีเพจอยู่ไงเขตอะ
หรือว่าจะได้ไม่ได้จับในแค่เริ่ม
เราจะต้องมาวนไหนออกอะ
เอา
ออก ไป
มุก
มานี่
มานี่
มานี่คนเดียวที่หาใช่ไหมมานี่เป็นเป้าหมาย
นับหนึ่งนับหนึ่งถึงยี่สิบนะ
หลับตาไม่
มานี่
เอ๊ะมานี่
หลับตา
ไม่ได้มานานเลย
คุมกล้องอย่างดีมาก เอ็มจริงเหรอ
ถ้าตรงนี้มันก็ไม่มีใครหาเจอถูกไหม
นี่คือในหลืบเต็มๆเลยนะ
จริงๆแมวมันคุ้นจังวะ หนูเงียบๆกัน
เขาโดนก่อนคนแรก สวัสดีโลก สวัสดีโลก
โอ้โห
เอามาเล่นเราต่อไปใครเป็น ใครเป็น
อยู่ตรงโต๊ะนี้ใช่ไหม
เออ
นี่ไงตัวนี้เปล่า
ไอตัวนี้มันหลบหนีหลบหนีความผิด
นี่ไงนี่ไง
หลบหนีความผิดวันนี้เรา
เอาพูดหน่อย นี่จินนี่นะคะ
เราหมาแม่
นี่นากาแล้วก็เอมมี่จากเพื่อนที่เพื่อนที่เยอรมัน
มันนี่ฮะ
แล้วก็ดีเคเดี๋ยวดีเคกำลังคุยโทรศัพท์
เดี๋ยวแม่เขาจะมาหามีแล้ว
เอ้าเหรอเออดีเลย
แม่มู
ทุกคนคะอย่าลืมอาสับด้วยนะคะ
อย่า อย่าให้รู้ฉันเห็นไอ้มี่อ่ะ
อย่าลืมอาสับด้วยนะคะ
อย่าให้ลุงมาเห็นไอ้มี่
ฉันอยากจะทำหน้าหมูแบบเนี้ย
บินอย่าเดี๋ยวมันออก <laughs>
อะไร
เราอดเล่นนะคะพี่น้อง
เฮ้ยแมว
ไหนแมวนู่นไงแมว แมวแมว
ทำไมวัน
โอเควันนี้ทุกคนไปก่อนมุกบ๊ายบายก่อนทุกคนทำไมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายมานี่มุกจินนี่ บ๊ายบาย
หวังว่าเขาจะ
เราจะไม่ได้ทิ้งช้ารอกันดีกว่าไหม
ตัวเรียก
เจอแมวแมวมีกันเหรอแมวอีกแล้วเหรอแมวเราสองแล้วเนี่ย ไหนอะ หน้าทางแมวไอ้แมว
ไปแล้วบ๊ายบาย
แมว
แมว
แมว แมว